คือออกหมดเลยเนอะ อืม
นี่แล้วก็เขาจะมีแบบมีเป็น เปิดห้องไว้อย่างไง
พี่เอามาตั้งไว้เฉยๆก็ถ้าสมมติพี่ญาติแล้ว
ตั้งนะต้องใส่เอาเอาแม่แรงค้างไว้ตลอดให้มันแน่น
อ๋อคือกดให้มันแน่นๆกดแน่นๆ
กดให้มันแน่น
พี่ยกขึ้นมาเลยก่อน อืมเดี๋ยวเนอะดูนะพี่เนอะเดี๋ยวเนอะ อ๋อมันมีเข้าอันอันเข้านะเปิ่นก็มีนะของของไทยก็มีเข้าอยู่นะ
มีอยู่แต่มันมาเหมือนกันคนละอย่างมาเหมือนกันอันนี้ถ้าคนย่ามจางทำมีสูตรในย่ามได้
บ่เหมือนกันเนาะ อ๋อ อ๋อต้องสูตรด้วยเนาะ
ต้องมีสูตรเปลี่ยนก้อนจะเอ๊ะ
อ๋ออุเทมเป็นแบน
เออ
แต่วิธีคล้ายๆว่ามันมันมักกับมันเอาอบกับมันมักกับมันจะได้มันเอามาจะได้
มาได้มักนะ ทำเสร็จก็คือว่าใส่ใส่เออใส่จีอี้แล้วก็
ใส่อี้เลยเนาะ เขาเข้าใจว่าเป็นเอี้ยเนาะ
เออถ้าสามคืนก็ขายได้แค่นี้
ตามพื้นขายได้เนาะ
อ่าจ้ะ
พี่สมาร์ทขอทายเนาะ
จ้ะ
อ๋อเป็นอี้เลยเนาะ
จะเป็น
เป็นเป็นจัดจันเนี่ยมีกี่จันนะเคยจะมดอ่ะ
จะทำ ถ้าทำเป็นจันๆมีนักอยู่จ้ะ
มีหลายจันเนาะ
อืมสิบสี่สิบห้าจันนะจ๊ะ
แล้วพี่ขายจะได้ครับนี่ครับ
เมตรสามสิบจ้ะ
อ๋อขายกี่สามสิบบาท
เจ้าขีดสามสิบ
กิโลก็สามร้อยเนาะ
กิโลก็สามร้อย
อืมเปิดห้องอย่างครับคนไทยใหญ่ครับ
จิ้นส้มตากเอียจ้ะ
กินส้มตาก
เออ
มันคืออย่างตาก
ก็คือว่าตากก็คือว่าเป็นเป็นจันจันนี่เป็นห้องว่าตากเอีย
อ๋อ อ๋อเป็นตากเป็นตากเนาะอืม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 
อ่าเป็นจันเป็นจันเอีย
แน่นอนนะเปิดห้องอีนะคือผมไปเขียนแล้วพิมพ์มาได้นะ
จ้า จิ้นส้มตากจ้ะ
เป็นสูตรของเชียงตุงนะที่ไหนเลย ของห้องจะได้มันของที่ไหนมา
สูตร สูตรของปางซาง
ปางซางเป็นของจีนด้วยไง
อืม ของจีนปุ่น
อ๋อ
อืม
เป็นของจีนด้วยนะ
อืมจ้ะ
อ๋อ
ไทยไทยใหญ่เขาก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าแต่ก่อนนี้มันมันค่อยมันค่อยไอ้นั่นต้องเขาต้องใส่ข้าวหนักแต่ว่าสูตรสูตรตัวนี้เนี่ยต้องต้องใส่หมูนักใส่ข้าวน้อยเดียวอย่าง
อ๋อ ถ้าอยากสอบถามครับที่ที่เขาเรียกอะไรครับพี่
อ๋อเนื้อส้มค่ะ เนื้อส้มไทยใหญ่ค่ะ
อืม อ๋อ
อ๋อจะไปทำมาค่ะจากเนื้อหนัง ทำก็ ใช้เวลานานแล้วก็สามคืนถึงจะขายได้ค่ะ
อ๋อสามคืนขายได้
ค่ะ
วัตถุที่มีส่วนผสมอะไรบ้างครับพี่
อ๋อไม่มีอะไรมีเลือด เลือดเกลือชูรสแค่นี้เองค่ะ
อ๋อแล้วเอาไปยังไงเอาไปอบไว้หรือเอายังไงฮะ
เอาไปย่างเวฟคั่วปิ้งย่างได้ทุกอย่างค่ะ
อ๋อไม่ไม่ส่วนวิธีการทำเนี่ยเราจะต้องเอาหมักไว้ใช่ไหมฮะ
หมักอ๋อไม่ได้หมักไม่ได้หมักทำเนื้อสดๆเลย
อ่าแล้วเราทำไงเราเอาเอามาเก็บไว้หรือยังไงเอาเอาเก็บไว้ลักษณะเก็บไว้ยังไงฮะ
เก็บไว้แล้วก็เอาเอาแม่แรงอ่ะ นั้นทิ่มเอาแล้วก็ให้มันเป็นแผ่น
อ๋อหมายถึงว่าเราต้องเอาหมักบักไว้ให้นานๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
สามคืนค่ะสามคืน
เอ่อสามคืน
ค่ะ
มันจะมีความแตกต่างกับไอ ไอไอจิ้นส้มของของของคนไทยไหมฮะมันมีความแตกต่าง
อ๋อมีความแตกต่างค่ะไม่เหมือนกันรสชาติเอ่อรสชาติก็ไม่เหมือนกันรสชาติเป็นคนละอย่างค่ะ
มันแตกต่างตรงไหนฮะ อ่าความแตกต่างนี่มีอยู่ตรงไหนบ้างครับพี่
อ่า อยู่ก็ มันก็คนละรสชาติอะของไทยกับของ
อืม
พื้น พื้นฐานไทยใหญ่เราจะไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
มันจะเป็นคนละอย่าง
เออมันจะแตกต่างอะไรบ้างพี่ลองช่วยเปรียบเทียบให้ฟังหน่อยที่ให้ให้ได้รู้หน่อยมีอะไรบ้างที่มันเปรียบเทียบ
เปรียบเปรียบเทียบยังไงอะ
คือ อ่ามันอันนี้รสชาติจะเป็นไงพี่รสชาติ
มันชาติจะเปรี้ยว
อ่า
หอมอ่าเปรี้ยวหอม
เป็นเป็นเปรี้ยว
อ่าเปรี้ยว
อ่าแล้วออกยังไงบ้างฮะ
ออกรสกลมๆหน่อยหอมอร่อยถ้าถ้าถ้าของไทยนี่มันจะเป็นเก็บ
อ่า
มันจะไม่ไม่ใส่ข้าวใช่ไหมอันนี้เราใส่ข้าว
อ๋อเออไม่ใส่ข้าวนี่ใส่กระเทียมไหมฮะ
อืม ไม่ใส่ค่ะ
อ๋อถ้าของไทยยังมีกระเทียม
ค่ะ
ด้วยแต่นี่ไม่มีกระเทียม
ไม่มีค่ะ
อ่าอันนี้มีมีเลือด
ค่ะ
มีหนัง
ค่ะเกลือชูรสแค่นี้เอง
มีข้าวมีเกลือชูรสเนาะแล้วมีเนื้อหมูไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ มีค่ะมีค่ะ
มีเนื้อหมูด้วยเนาะ
เนื้อหมูเออหลักๆหลักๆนี่เนื้อหมูขึ้นต้นเนื้อหมู
อ่า ครับ
อ่า ฟีเอ่อมีชูรสมีเกลือมีเลือด
อืม
มีข้าวแค่เนี้ยค่ะ
อืม
อืมต้องแบบ
ส่วนใหญ่ อ่า
ก่อนจะทานนี่ต้องแบบ ต้องนวดนาน
อ๋อต้องเอามาขยำนวดด้วยกัน
อืมนวดใส่ถุงมือแล้วก็นวดนาน
อืม
อืมต้องนวดนาน
อ่าคนโบราณนี่ส่วนใหญ่เขาเอาไปยังไงพี่เขาเอาไปเดินทางไกลๆได้อย่างนี้เหรอยังไง
ๆเดินไกลเดินไกลได้
ไม่ต้องใส่ตู้เย็นอย่างนี้อ่ะคนโบราณเนี่ยคนไทยใหญ่
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ก็ได้
อ๋อ สามารถอยู่ได้กี่วันครับถ้าเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยคน
เดินเดินทางไกลๆนี่แบบถ้าไม่ใส่ตู้เย็นนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้อยู่
ไทยใหญ่เนี่ย อ๋ออย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วกินดิบๆอย่างนี้ได้ไหมฮะ
อาทิตย์หนึ่ง กินแบบนี้ได้ กินแบบนี้ได้หอม
อ๋อ อ๋อจะหอมเนาะแล้วปัจจุบันนี้เขามีการประยุกต์ทำยังไงตอนนี้ทุกวันนี้เขากินกันยังไงเอาไปทอดหรือเอาไปยังไงฮะพี่
<laughs> แล้วแล้วแต่บางคนแล้วแต่ชอบค่ะบางคนเขาก็เอาไป ย่างบางคนก็เอาไป โค่ บางคนก็กินดิบ
อ๋อ
แล้วแต่ชอบ
ครับแต่ส่วนใหญ่นิยมกินยังไงฮะถ้าคนไทยใหญ่เขากินกันนี่เขาจะกินยังไงฮะ
ย่างอะค่ะ
เอามาย่างปิ้งย่าง
ค่ะ
เอาปิ้งย่างสดๆหรือต้องเอาใส่ใบตองด้วย
ต้องสองใบตอง
อ๋อแล้วก็ย่างกินเงี้ย
ค่ะ อืมถ้าคนไม่กินดิบก็ต้องย่างถ้าคนกินดิบก็กินแบบนี้ได้เลย
อ๋อ อ๋อแล้วต้องกินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยถึงจะอร่อยฮะ
กินได้ทั้งสองอย่างเลยแล้วแต่คนชอบค่ะเออแก้มเน่าก็อร่อย
ได้สองอย่างเนาะ โอเค อ่ะแค่ข้าวนี่อร่อยเนาะ
<laughs> ค่ะ
โอเค